สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพามาชม เงินของอังกฤษนะจ๊ะที่ใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายจ้า นี่แหละจ้ะทั้งทั้งทั้งแบบแบงค์ แล้วก็แบบเหรียญนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก่อนอื่นส้มก็จะขอจะขอพูดเอ่อเรื่องแบงก์ก่อนนะจ๊ะ แบงก์ที่ใช้ในอังกฤษนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยพูดแบงค์ที่ใช้ในเมืองไทยจ้ะ ในอังกฤษแบงค์ห้าสิบไม่ค่อยมีนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็นำไปซื้อของก็ซื้อยากจ้ะ เอ่อเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะปลอมนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ ก็ถ้าจะเอาก็ต้องไป ไปสั่งที่ธนาคารจ้ะธนาคารเขาก็จะเอา จะเอาให้ ธนาคารเราต้องมี สมุดฝากอยู่กับเขานะจ๊ะ เขาถึงจะให้จ้ะ นี่นะจ๊ะ ตอนที่ส้มไปเมืองไทย ส้มก็ อยากเอาแต่แบงค์ห้าสิบไปจ้ะแต่ไม่มีก็ต้องไปสั่ง ไปสั่งที่ธนาคารนะจ๊ะว่าเราจะเอาเท่าไหร่ แต่เขาให้เอาเงินออก นอกประเทศอังกฤษไม่เกิน สองพัน ปอนด์จ้ะ ถ้าส้ม ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดสั่ง สองพัน ปอนด์ก็ เเขาก็เก็บไว้ให้จ้ะสั่งเขาไว้สักหนึ่งอาทิตย์หรือ สองสาม วันก็ได้จ้ะเขาก็เก็บไว้ให้สี่สิบใบเลยจ้ะเพื่อนๆใบละห้าสิบ เพราะว่าที่เมืองไทยใช้ง่ายมากจ้ะ เขาไปไปแลกเป็นเงินไทยนะจ๊ะเขาจะชอบแบงค์ห้าสิบมากกว่าจ้ะมากกว่าแบงค์ยี่สิบจ้ะ ส้มก็เลยแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้ะ แบงค์ยี่สิบเขาก็เอาจ้ะแต่เขาเขาชอบแบงค์ห้าสิบมากกว่า ถ้าถ้าเราไปเมืองไทย ลงเครื่องบินแล้วเขาก็จะมีธนาคารที่นั่นจะให้ ให้เราแลกเงิน ก็ไปแลกที่นั่นเขาก็แลกง่ายมากเลยจ้ะเขาก็จะเอาแต่ ลายเซ็น แล้วเขาก็ไม่ขอที่อยู่เราด้วย แต่ถ้าเรานำไปแลกที่ธนาคารในเมืองไทย เขาจะขอที่อยู่เรานะจ๊ะ แล้วถ้าแบงก์เก่าเขาก็ไม่เอาจ้ะแบงก์เก่าในธนาคารในธนาคารที่เมืองไทย เขาก็ไม่เอาจ้ะเขาเอาคืนให้เรา แต่ธนาคารที่ สนามบินที่เราลงเครื่องบินแล้วเขาเอาจ้ะ เขาเอา ส้มก็ไม่แน่ใจว่าทำไม เขาก็คงจะเชื่อใจเรานะจ๊ะเพิ่งลงจากเครื่องบินเขาก็เลยเอานะจ๊ะ ส้มก็มีประสบการณ์แลกเงินไทย เอ้แลกเงินปอนด์ที่อังกฤษทั้งเงิน แบงค์ห้าสิบและแบงค์สิบเอ่อแบงค์ยี่สิบนะจ๊ะขอโทษจ้ะ นี่แหละจ้ะสองแบงค์ แต่แบงค์สิบกับแบงค์ห้าส้มไม่เคยไปแลกนะจ๊ะที่เมืองไทย ไม่เคยเอาไปจ้ะ เอาไปแค่สองแบงค์ ที่อังกฤษถ้าจะใช้เงิน เงินห้าสิบปอนด์กับร้านค้าก็ต้อง คนขายของเขาก็ต้องไปหา ผู้จัดการ ร้านค้านะจะมาดูว่า เงินแบงค์ห้าสิบ นี้ปลอมเอ่อปลอมไหม เขาก็มีอะไรนะมี ปากกานะจ๊ะที่เป็นพิเศษที่เขียน เขียนในแบงค์ว่าเออจริงหรือปลอม จริงหรือปลอมส้มก็ไม่เคยใช้จ้ะปากกาอันนั้นแต่เขามีพิเศษนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะส้มก็ให้เพื่อนๆได้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็ เงิน เงินแบงค์ยี่สิบก็ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันจ้ะ นี่แหละจ้ะ แบงค์ห้าแบงค์ห้าก็เป็นแบบนี้ ถึง ถึงพระเจ้าแผ่นดินจะเปลี่ยนไปก็ เงินก็เหมือนเดิมจ้ะเงินก็เป็น เป็นรูปของพระราเอ่อพระราชินี ควีนอลิซาเบธเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนกันจ้ะ ควีนอลิซาเบธจ้ะขอโทษทีพูดผิด ถึงถึงจะเปลี่ยนพระราชาใหม่แต่เราก็ใช้เงิน เดิมนะจ๊ะใช้เงิน ควีนอลิซาเบธจ้ะก็ยังใช้ท่านอยู่ นี่แหละจ้ะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะเพื่อนๆสวยสดงดงามและก็สง่างามเหมือนเดิมจ้ะ ส้มมีมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเหมือนส้มไหมจ๊ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจ้ะเงิน ไม่ว่าเงินสัญชาติใดๆถ้ามี ส้มชอบหมดเลยจ้าชอบแล้วก็ นับก็ไม่เบื่อด้วยจ้ะนับก็ไม่เบื่อดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อจ้ะ ชอบมากๆเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม เหรียญกันนะจ๊ะ ไปชมว่าเป็นยังไง ส้มก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับฟังและรับชมนะจ๊ะแล้วก็เผื่ออนาคตอนาคตข้างหน้า เอ่อเขาเปลี่ยนแบงค์ส้มจะได้มามาดูย้อนหลังจะว่าเป็นเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม เหรียญกันเลยจ้า ส่วนนี้ก็เป็นเหรียญนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเหรียญ เอ่อเหรียญสองบาทจ้ะสองบาทสองปอนด์แล้วก็ เหรียญหนึ่งบาทแล้วก็ห้าสิบสตางค์จ้ะเหรียญห้าสิบสตางค์ แล้วก็เหรียญยี่สิบสตางค์ เหรียญสิบสตางค์ ก็เหรียญห้าสตางค์จ้ะห้าแล้วก็สองสตางค์ แล้วก็เหรียญ หนึ่งหนึ่งสตางค์จ้ะหนึ่งสลึง ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะจ๊ะ เหรียญ สองปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าสิบบาทจ้ะ เก้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะจ๊ะ ก็เงินก็แล้วแต่เงินขึ้นหรือลงจ้ะ ส่วนหนึ่งปอนด์ก็ สี่สิบกว่าบาทจ้ะ นี่แหละจ้ะ ส่วนห้าสิบสตางค์ก็ เอ่อยี่สิบกว่าบาทจ้ะเพื่อนๆ ส่วน ยี่สิบสตางค์สิบสตางค์ก็ คิดคิดมาเลยนะจ๊ะส้มก็คิดไม่ออก <laughs> ก็คิดแต่อันใหญ่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วน ส่วน banknote นั้น เงิน เงินห้าสิบ เงินแบงค์ห้าสิบถ้าไปแลกเงินไทย ก็ได้ประมาณ สี่พันกว่า เอ้ยโทษทีจ้ะสองพันกว่าปอนด์จ้ะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เงินขึ้นเงินลงนะจ๊ะ ก็ตีไปร้อยหนึ่งก็สี่พันกว่าสี่พันห้าร้อย นี่แหละจ้ะ แล้วก็เราแบ่งอีกครึ่งหนึ่งบอกแบ่งออกครึ่งหนึ่งก็ประมาณสองพันกว่าจ้ะ นี่นะจ๊ะ ก็ท้ายที่สุดนี้ส้มก็ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุข เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า love love จ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า